คุณขนุนถามว่าอายุครรภ์ยี่สิบสัปดาห์น้ำหนักขึ้นมาหกกิโล เยอะไปไหม เป็นคนหุ่นสมส่วนไม่ผลมาก ซาวดูน้ำหนักน้องแต่สัปดาห์น้องหนักสองร้อยเจ็ดสิบกรัมอันนี้ปกติไหมคะ อ๋อโอเค เรื่องเรื่องน้ำหนักน้องนะคะอ่าถ้าตัวเลขประมาณนี้ก็ปกติดีนะคะ แล้วก็ ส่วนเรื่อง น้ำหนักที่ขึ้นนะคะ หมอบอกตัวเลขรวมๆแล้วกัน คือหมอบอกไม่ได้หรอกว่าตอนนี้มันขึ้นเยอะขึ้นน้อยแต่ว่า total อ่ะของการตั้งครรภ์สี่สิบสัปดาห์ของผู้หญิงคนหนึ่งที่หุ่นสมส่วน นะคะควรน้ำหนักควรจะขึ้นประมาณสิบ ถึงสิบสองโล นะคะ แต่ถ้าผอมมากๆเลยอาจจะอัพขึ้นไปถึงสิบห้าโลได้นะคะ ถ้าแบบหมอคือจ้ำม่ำ <laughs> อวบระยะปลายหรือว่าเข้าสู่ภาวะอ้วนอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ด โล หรืออ้วนกว่านี้อีกก็คือ ห้าถึงเก้า นะคะก็ขึ้นอยู่กับ บี เอ็ม ไอ หรือว่าดัชนีมวลกายของแต่ละคน ยิ่งอ้วนเยอะน้ำหนักต้องขึ้นน้อยๆนะคะหมอฝากครรภ์คนไข้มาหลายคน ส่วนใหญ่เนี่ยก็ขึ้นเยอะทั้งนั้นแต่ว่าถ้าเกิดเราคุมน้ำตาลคุมข้าวแป้งดีๆนะคะ บางคนเนี่ยน้ำหนักขึ้นมาแค่ห้าโล ซึ่งปกตินะคะคือดีเลยอะเพราะว่า พื้นฐานเขาคือสองร้อยโล <laughs> พอขึ้นมาห้าโลเป็นไงคะสบายๆเนาะเป็นสองร้อยห้าโลก็จะไม่เหนื่อยมากใช้ชีวิตได้ง่ายไม่ปวดเข่าด้วยเด็กก็จะไม่ตัวใหญ่ไม่เสี่ยงเบาหวานด้วยนะคะเพราะนั้นมันขึ้นอยู่กับฐานน้ำหนักของเราว่าน้ำหนักควรจะขึ้นแค่ไหนเนาะ